ครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวนหนึ่งเล่มนะครับ ในราคาเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับ โดย มีดหนึ่งเล่มนี้นะครับเป็นฝักไม้แก่นไม้ตาลนะครับ ด้ามทำจากไม้ประดู่นะครับผม ครับ โดยเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบ ห้าหนึ่งหกศูนย์นะครับเหล็กแหนบสปริงรถยนต์นะครับ ห้าหนึ่งหกศูนย์ขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟ สองรอบนะครับ ด้ามทำจากไม้ประดู่นะครับฝักทำจากแก่นไม้ตาลนะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับตรงนี้นะครับอีพ็อกซี่นะครับ ปักหมุดด้วย มิเนียมนะครับรัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับ นี่นะครับใบมีดสวยงามมากนะครับเล่มนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ โดยใบมีดเล่มนี้นะครับใบมีดยาว สิบสาม จุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดห้า นิ้วสันกกหนา แปดมิลไล่ระดับนะครับอ่าสำหรับคนที่ต้องการไซส์จัมโบ้จัมโบ้นะครับเล่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับในราคาเล่มละแปดร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ นะครับเล่มนี้ขอสงวนสิทธิ์เอ่อเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารแล้วกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใด โอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารปิดมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับผมนะครับ มีสวยงามมากนะครับ ช่วงนี้นะป้อก็ไม่ค่อยได้ทำมีดนะครับยังไม่มีเวลานะครับ นะป้อก็เป็นเหนื่อยๆล้าๆอยู่นะครับก็ขอเวลาพักผ่อนนิดนึงนะครับหลังจากการ เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนะครับซึ่งหลังจาก ทำข้าวเสร็จแล้วต่อไปก็จะลงอ้อยต่อนะครับนะครับ มีดก็จะทำออกออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะครับแต่ก็จะไม่ได้ทำเยอะเหมือนที่ผ่านๆมานะครับนะครับ ก็ จะเพลาๆลงนิดนึงนะครับนะครับฝากติดตามผลงานของน้าป้อเลยครับ น้าป้อชัยภูมินะครับติดตามได้ทาง Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับแล้วก็ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามผลงานด้วยดีตลอดมานะครับ ซุ้มมีดรวยทันใจจะยังอยู่คู่กับคนไทยตลอด ปีตลอดไป และนานแสนนานนะครับผมครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม